สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอโปรแกรม fs capture นะคะ ก็จะมีหน้าต่างโชว์ออกมาค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อันแรกค่ะ ก็ใช้ในการถ่ายภาพบนหน้าจอเดสก์ท็อปค่ะ แบบนี้ค่ะ ส่วนอันที่สองนะคะ ก็สามารถถ่ายภาพเป็นบางส่วนของหน้าจอเดสก์ท็อปค่ะ ถ่ายนาฬิกานะคะ ส่วนอันที่สามค่ะ ก็สามารถเลือกถ่ายบางจุดของหน้าจอค่ะ แบบนี้ค่ะ ส่วนอันที่สี่ที่เป็นรูปดาวนะคะ สามารถเลือกหรือตรงไหนบางส่วนของหน้าเดสก์ท็อปค่ะ ค่ะ ส่วนอันที่ห้านะคะ สามารถใช้ถ่ายภาพของหน้าจอหรือสามารถซูมได้ที่ต้องการค่ะ ค่ะ ส่วนอันที่หกนะคะ เป็นการเลือกแต่หน้าเดสก์ท็อปโดยที่ไม่ต้องเอา toolbar ค่ะ ค่ะ ส่วนอันที่เจ็ดค่ะ เราสามารถถ่ายภาพบางส่วนที่เราต้องการค่ะ รูปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนอันที่แปดค่ะ เป็นการอัดวิดีโอค่ะ สามารถเราสามารถจะอัดตรงไหนก็ได้นะคะ จะคลิกตรงไหนก็ได้ค่ะ ถ้าเราจะอัดก็คลิกตรงนี้นะคะ ค่ะ โปรแกรมนี้ใช้ได้หลายรูปแบบค่ะ เป็นคู่มือในการเรียนการสอนได้ค่ะ ดิฉันมาเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ